ว้าว อ่า คู่มือนิดหน่อย ก็เป็นกล่องของที่ The bell Chanel นะครับเขาส่งมาให้ผมนะครับผม ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมห่างหายไปช่วงนี้นะครับ ก็จะมาช้านิดนึงนะครับผมสำหรับดูเด่นรีวิวนะครับ รีวิวอุปกรณ์ ไอ ที Gadget นะครับ แล้วก็มือถือนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยดูเด่นรีวิวนะก็จะเป็นดูเด่นแกะกล่องแล้วกันนะ แกะกล่องของรางวัลนะครับ ผมไปเล่นเกมในช่อง The bell Chanel นะครับ ของเพจ The bell Chanel เลยนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกว่า The bell Chanel คือใครนะครับ คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นวิดีโอ photographer นะครับ เป็นคนถ่ายทำวิดีโอ แล้วก็คอนเทนต์ในช่องของเขาเนี่ยก็จะให้ความรู้เรื่องของงานวิดีโอทั้งหมดเลยนะ เอ่อ หน้าปกของเขาก็จะประมาณแบบนี้นะ <laughs> ตาเหลือกอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้ววันนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปร่วมกิจกรรมนะครับของ Zoom Camera เขาแจกไมโครโฟน ก็คือผมก็แชร์แล้วก็ผมก็เขียนแคปชั่น แล้วก็ให้หัวใจไปนะครับว่าเออเนี่ยอยากได้มากนะครับ เพราะว่าคือมันเป็นรุ่นที่ผมอยากได้มานานนะครับ ก็อยากจะได้แล้วก็ได้จริงๆด้วยนะครับ ในวันที่เขาแจกเนี่ยเขาไลฟ์แจกเลยนะ แต่ผมมาไม่ได้ดูไลฟ์ด้วยนะครับ ก็มัวไปทำงานนู่นนั่นนี่เนาะ Messenger ก็เด้งขึ้นมานะครับ The bell Chanel เขาก็ทักมาว่าผมได้รางวัล คือผมก็แบบเฮ้ยได้จริงเหรอดีใจมากนะครับ แล้วย้อนกลับไปดูในไลฟ์ที่เขาแจกเนี่ยเขาใช้เครื่องซักผ้าในการแบบหมุนไอ้รายชื่อเป็นร้อยรายชื่อเลยนะ คนที่แบบเข้าประกวดคนที่แบบแชร์เนี่ยร้อยกว่าคนเลย แล้วเขาก็เอามารวมมาปั่นรวมกันนะครับ แล้วก็จับฉลากขึ้นมาเป็นชื่อผมนะจตุพัฒน์แสงมณีก็ดีใจมากๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันว่าไมโครโฟนที่ผมได้รับเนี่ยเป็นตัวไหนกันนะครับผม แกะไปด้วยคุยไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะเออจริงๆดูเด่นรีวิวเนี่ยผมตั้งใจว่าพักหลังๆเนี่ยผมจะพยายามทำให้เป็นเรื่องของโปรโมชั่นมือถือนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์สเปคมือถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซะส่วนใหญ่เนาะ ว้าวนี่ไง ใครสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับมือถือเนี่ยก็อย่าลืมติดตามไว้แล้วกันนะครับ <laughs> มาแล้ว มันคือ เอ็น ที usb mini นะครับของ Rode Microphone นะครับผมพูดถึงเรื่องของคอนเทนต์ช่องเนาะผมก็จะทำประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่เพจนะครับในเพจใน Facebook เนี่ยเด่นสตูดิโอนะครับเพราะว่ามันยังเปลี่ยนชื่อเป็นดูเด่นสตูดิโอไม่ได้เนี่ย ผมก็ทำการไลฟ์นะครับ แล้วก็พยายามที่จะรวบรวมวิธีการทำไลฟ์ด้วยมือถือนะครับ ก็คือใช้มือถือของเราเนี่ยเป็นตัวมอนิเตอร์แทนคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะใช้แค่มือถือกับกล้องอีกสักตัวหนึ่งนะครับในการทำไลฟ์นะครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ขายของนะครับไลฟ์สร้างตัวตนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะทำคอนเทนต์แนวนั้นนะครับลงเพจด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการไลฟ์นะครับ อย่าลืมไปติดตามแล้วกันนะครับ ไปพูดคุยกัน จะเป็นลักษณะของการไลฟ์นะ อย่าลืมไปกดแบบให้แจ้งเตือนอ่ะ มันถึงจะแจ้งเตือนไลฟ์นะครับ เพราะผมไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ ไม่ได้ยิง ad ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะอันนั้นกะว่าจะเป็นแบบคอนเทนต์แบบให้แบบฟรีๆนะครับผมมาดูเปิดดูกัน ยังไม่ได้แกะนี่ว่า ผมนึกว่าเขาแกะเป็นตัวที่เขาทดลอง อ๋อ ตัวที่เขาทดลองก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวที่เขาแจกก็อีกตัวหนึ่งโอ้โห ผมได้ของใหม่เลยเนี่ย อ่า ดูสิ ชวบเขาบอกว่าสเปคของเขาเนี่ยคือเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ เป็นไมค์ ยู เอส บี ในกล่องเนี่ยเขาจะมีไมโครโฟนนะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี เอ นะครับ แล้วก็มีสาย Tether Adapter หรือมันคืออะไรวะ อ่า มีใบคู่มือมาให้นะครับ เดี๋ยวผมต้องอ่าน เพราะว่าถ้าเราอ่านเนี่ยเราจะใช้ไมค์ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ใส่หูฟังได้ด้วยนะครับ มอนิเตอร์ได้ด้วยนะ เดี๋ยวน่าจะทำคลิปรีวิวแยกอีกอันนึงนะครับ <laughs> มีเสาอะไรด้วย อ่า เสานี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นเคเบิลนะครับ ยู เอส บี Type โอ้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  มีวงแหวนมาให้ด้วยนะครับ ยู เอส บี เอ นะครับ กับ ยู เอส บี ซี นะครับ นี่มาให้นะครับ เดี๋ยวรีวิวน่าจะได้ลองใช้ก่อนนะครับ ถึงจะรีวิวได้นะ โอ้โห สวยจริงๆ มีคำว่า Rode อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น volume gain เอาไว้สำหรับเวลาเราเสียบหูฟังมอนิเตอร์เนาะ มันจะเสียงดังเบาอะไรเงี้ย มันก็จะเอาตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้ได้ ส่วนด้านนี้นะ ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นสาย ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็มีที่เสียบรูหูฟังเอาไว้สำหรับมอนิเตอร์นะครับ เดี๋ยวก่อน จากรูปเนี่ย ผมเห็นเขาเอาด้านนี้นะครับ ด้านที่เป็นโลโก้ Rode เนี่ย หันเข้ามาหาเรานะครับผมเนี้ยออกไปข้างนอก ซึ่งจริงๆผมอยากจะเอาคำว่า Rode เนี่ยออกไปข้างนอกนะครับ แบบจะเอาโชว์คนอื่นด้วยเนาะ แต่มันก็น่าจะประมาณนี้นะ เวลาเอาตั้งก็ตั้งประมาณนี้นะครับ แล้วเงยหน้ามันขึ้นนะครับ นะครับปึ๊บเขาแถมไอ้นี่มา ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้ต่อนี่มั้งนี่นะ เออผม เฮ้ย นี่ไง ที่ผมเห็นในวิดีโอที่เขาโปรโมทนะครับ เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นแม่เหล็ก สามารถดูดได้ปุ๊บ เอ้ย แน่นแน่น แต่ผมไม่คิดว่าผมจะเอาไปทำแบบนี้สักเท่าไหร่นะ โอ้โอ้ มันสามารถดูดในตัวนี้ได้ด้วยนะ นะ ไอตัวฐานเนี่ยดูดได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ โอ้ยแต่มัน hardcore ไปหน่อยเนาะ โอ้ยอ่ะ แต่คือมัน hardcore ไปหน่อยนะครับ ผม ผม ผมไม่ค่อยจะไว้ใจมันสักเท่าไหร่ <laughs> เอ้ย มันอยู่นะเนี่ยนะ มันอยู่นะครับ แต่ว่าเราคงไม่ ไม่ทำแบบนี้แน่นอนนะครับ ไมโครโฟน ส่วนไมโครโฟนเนี่ยหนัก ค่อนข้างหนัก มีน้ำหนักเลยนะ ตอนแรกผมจะเอามาติดกับไอ้ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าน้ำหนักมันขนาดนี้เนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าที่จะเอาติดได้นะครับ คือเขามีน็อตแถมอะแล้วก็เราก็ใช้น็อตตัวเนี้ยหมุนหมุนหมุนนี้นะครับ มันก็จะมีสกรูนะครับ มันจะมีรูน็อตขนาดขนาด ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ขนาดที่เป็นขาตั้งกล้องอ่ะ ไม่ใช่อันนั้นนะครับ ออกก่อนนะครับ โอ้ยังไงก็ต้องขอบคุณ The bell Chanel ด้วยนะครับที่ส่งมาให้ผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Zoom Camera ด้วยนะครับ ขอบคุณทาง Zoom Camera ด้วยนะที่แบบทำกิจกรรมดีๆ ที่แบบว่าทำให้ผมเนี่ยได้ได้ของรางวัลอยากจะได้จริงๆนะครับไมโครโฟนของ Rode นะครับว่าเสียงมันดีนะฮะเสียงมันดีแล้วตัวเล็กมากเลยนะครับ <laughs> ส่วนการพกพาเนี่ยเก็บใส่กระเป๋าได้ง่าย แต่ว่าหนักนะ คือผมไม่นึกว่ามันจะหนักขนาดนี้นะครับแต่มันหนักจริงๆนะครับ ของดีมันก็ต้องหนักเนาะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลย ก็เดี๋ยวผมจะได้ใช้ทั้งงานไลฟ์เนาะแล้วก็ได้ใช้ทั้งอัดตรงนี้แหละนะครับ อีกหลายๆคลิป เอานี่ไปไกลก่อนนะอีกหลายๆคลิปน่าจะได้ใช้นะครับ ก็จะได้ยินเสียงจาก Rode นี่แหละ แต่ว่าเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับ ที่ได้ยินแบบตอนอัดวิดีโอตอนนี้เนี่ย ผมใช้ไมค์ตัวนี้นะ เป็นลาเวเลียตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ Boya บี วาย เอ็ม วัน นะครับ เป็นไมค์สายแบบยาวมากนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นคนละแบบนะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมโปรโมทเรื่องของ รายการในช่องสักนิดนึงแล้วกันนะ นอกจากจะมีดูเด่นรีวิว ดูเด่นแกะกล่องเนาะ แล้วก็จะมีดูเด่นไลฟ์นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับสอนไลฟ์นะฮะที่เพจเลยนะครับ ใครสนใจเรื่องนี้ก็ไปติดตามที่เพจนะครับ การไลฟ์ทุกอย่างเลยไปถามกันได้ เรื่องเทคนิคเรื่องการจัดไฟเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนอีกอันนึงที่ผมคิดว่าน่าจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือ ดูเด่นหาตังค์นะเราก็คิดว่าน่าจะมีเกี่ยวกับการทำงานออนไลน์ ขายออนไลน์เนี่ยเข้ามาอีกสักรายการหนึ่งนะครับ มันจะแตกต่างจากดูเด่นรีวิวนะ ดูเด่นรีวิวเนี่ยเป็นสินค้าแล้วก็ให้ลิงก์ให้เพื่อนๆไปซื้อนะครับ แต่ว่าดูเด่นหาตังค์เนี่ยก็จะเป็นการหาเงินออนไลน์นะครับ จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวติดตามดูแล้วกัน แต่ว่าอันนี้คือเป็นไอเดียที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดเร็วๆนี้นะครับเนาะอ่ะจบกันไปแล้วนะครับสำหรับแกะกล่องแล้วก็การมาทักทายเพื่อนๆนะครับ ว่ารายการในช่องนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ บางคนก็ถึงกับแบบบอกคอนเทนต์นะครับ ว่าทำอันนั้นสิอันนี้สินะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมยังไงผมจะทำให้เต็มที่สุดความสามารถแล้วกันนะวันนี้ไปละ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค ตอนท้ายคลิปท้ายพรีวิวเนี่ยผมอยากจะให้ทุกๆคนได้ฟังเสียงของ RODE เอ็น ที USB mini นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวพิสูจน์ว่ามันเข้าไมค์จริงๆนะครับอ่ะ ด้วยการขูดนะนะได้ยินเสียงขูดใช่ไหมครับ คือตอนนี้จริงๆผมใช้มือถือของผมนะครับในการอัดนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับ ผมใช้นี่ตัวแจ็คตรงนี้นะครับแจ็ค สามจุดห้า ของเขาเนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะเสียบหูฟังและมอนิเตอร์ได้ ดังนั้นแสดงว่าเขาจะส่งสัญญาณเนี่ยเป็นคลื่นเสียงนะฮะเป็นเหมือนแบบออกลำโพงนะครับ ผมก็เลยใช้สายตัวเนี้ยสองขีดนะครับ ที อาร์ เอส สองขีดเนี่ยลากก็ลากยาวไปที่ตัวมือถือของผม แล้วก็ใช้ตัวแปลงนะครับสามขีด ที อาร์ อาร์ เอส เนี่ยแปลงอีกทีนึงให้สามารถเข้าไปในมือถือของเราได้นะครับ เอ้ยของผมได้นะ <laughs> ของเรา นั่นแหละก็เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วสภาพแวดล้อมตอนนี้นะครับ คือผมเปิดแอร์อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ผมคิดว่ามันจะต้องมีเสียงประมาณว่าฟืดฟืดฟืดอย่างเงี้ย เพื่อนๆน่าจะพอได้ยินนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไมโครโฟนที่รับด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ รับด้านหน้า อ่ะก็คือเป็นไมโครโฟนที่รับด้านเนี้ยด้านที่ผู้พูดอย่างเดียวนะครับ ด้านข้างก็จะแห้งลงแหบลงนะครับ เบาลง ด้านหลังก็จะแห้งๆแหบๆนะครับ เขาเรียกว่าเป็นรูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid นะครับ มันจะตัดเสียงรบกวนได้ดี แต่ว่าด้วยตัวนี้เนี่ยเขารับเสียงเสียงต่ำๆเนี่ยเขาจะรับได้ ดังนั้นเนี่ยการที่ผมเปิดแอร์เนี่ยแอร์มันจะสั่นแบบคล้ายๆแบบลักษณะเสียงทุ้มๆนะครับ ดังนั้น มันก็เลยเนี่ยมีเสียงอืดๆนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวลอง process ออกมาแล้วมันจะเป็น noise ที่แบบว่ารับได้หรือรับไม่ได้เนี่ยก็อีกทีหนึ่งนะกันนะครับ โอเค นั่นแหละ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงนะครับ อันนี้เป็น preview เฉยๆนะ ยังไม่ได้เป็นรีวิวนะครับ ส่วนรีวิวเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำหลังจากที่ได้ลองใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค